น้องแก้มเที่ยวแฟมฟาร์มแอนด์คาเฟ่สตูล สวัสดีครับ ก้อง-สตูล เฟมฟาร์มนะครับ ตรงไปทางถนนจะไปสนามกีฬารัชกิจประการ ตั้งอยู่ในเมืองสตูลเลยนะครับ ซ้ายมือเห็นไหมครับ ป้ายสีส้มเลี้ยวเข้าไปเลยครับ เป็นชุมชนบ้านโคกพยอมนะครับ ขวามือเป็นโรงเรียนอนุบาล เทศบาล ตรงไปประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ขวามือป้ายสีส้มเห็นไหมครับ เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ ธรรมชาติสุดๆ ต้นไม้เยอะครับ ผู้ปกครองขับรถระวังระวังหน่อยนะครับ มีต้นมะพร้าววางสนุกอยู่ ขับช้าๆนะครับ เห็นไหมครับข้างหน้า ข้างหน้าเป็นแฟมฟาร์มนะครับ คาเฟ่สตูล หาที่จอดรถได้เลยครับ เลี้ยวขวาเข้ามา บรรยากาศดีครับ ต้นไม้เยอะร่มรื่น ไปถึงจุดทางเข้านะครับ แลกคูปองเงินสดนะครับ ท่านละยี่สิบบาท น้องๆหนูๆไม่ต้องชำระนะครับ ไม่ต้องจ่ายนะครับ ท่านละยี่สิบบาท สามารถไปแลกซื้ออาหารซื้อน้ำไก่ซินกี้นะครับ เห็นไหมครับ ขนสวยสวย ที่ถ่ายรูปก็เยอะนะครับ มุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับ บริเวณร้านก็กว้างขวางนะครับ ตัวนี้พระเอกในในฟาร์มเลยนะครับ เจ้ากวางเขาสวย เอาน้องแก้มมาแลกซื้ออาหารแล้วครับ ใช้บินเงินใช้เงินสดเมื่อกี้นะครับ จำหน่ายอาหารสัตว์ถังละยี่สิบบาท แลกซื้อได้เลยนะครับ บัง น้องอยู่นี่บัง น้องอยู่ที่กระต่ายนะครับ เป็นการให้อาหารกระต่ายครั้งแรกเลยนะครับ เพียบเลยครับกระต่าย มีหลากสี ให้ครั้งแรกก็จะกล้าๆกลัวๆหน่อยครับสำหรับน้องแก้ม พี่ๆพนักงานที่นี่น่ารักนะครับ แนะนำตลอด กระต่ายก็มีหลายตัวนะครับ น้องแก้มให้เลยค่ะ อ่า ครั้งแรกก็จะกล้าๆกลัวๆหน่อยนะครับสำหรับน้องแก้ม การให้อาหารกระต่าย ลูกค้าก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตัวที่น้องแก้มให้นี่สีอะไรครับน้องๆ สีขาวครับเมื่อตะกี้ ดูนะครับน้องแก้มให้กระต่ายตัวสีอะไร ตัวสีอะไรครับน้องๆ ตัวสีดำ มาลูกมาทางนี้ เอามันวิ่งไปทางนู้นแล้วครับ เนื่องจากทางนู้นมีคนให้อาหารด้วย ตัวที่วิ่งไปสีอะไรครับน้องๆเมื่อกี้ สีน้ำตาล ให้ที่ปากลูกให้ที่ปากน้องแก้ม เอาละครับทีนี้ถึงตาของพระเอกในฟาร์มนะครับเจ้ากวางเขาสวยๆครับตัวนี้ น้องแก้มให้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับสำหรับกวาง ก็ไม่ค่อยกล้านะครับน้องแก้มดูนะครับกล้าไหม ไม่กล้าครับไม่กล้า ต้องให้บังช่วยให้นะครับ นี่กล้วยนะครับกล้วย น้องแก้มจะให้อีก ไม่กล้าครับ น้องแก้มนึกในใจ ไปให้กระต่ายดีกว่า กินเก่งครับกวาง คุ้นด้วยนะครับไม่ตื่นคนเลยครับ น้องแก้มไปแล้วครับไปให้กระต่ายดีกว่า เอาละครับ อ่าเที่ยวนี้ก็จะเก่งแล้วนะครับ ให้โดยไม่กลัวแล้วครับตัวนี้สีอะไรครับน้องๆสีดำ ดูครับน้องแก้มให้ ไม่กลัวแล้วครับไม่กลัวแล้ว ตัวนู้นวิ่งเข้ามา ตัวนี้สีอะไรครับสีดำสีดำกินไปสองรอบแล้วครับน้องๆ ตัวนี้สีอะไร ตัวนี้สีอะไรได้กินไหมได้กินไหม ตัวสีน้ำตาลโอ้ คนมาเชฟฟี่เอ้ยคนมาถ่ายรูปน้องแก้มเพียบเลยครับ น้องแก้ม น้องแก้มขา เอาครับลองอีกครั้งนะครับ ให้เจ้ากวาง ก็ยังไม่กล้าครับสำหรับน้องแก้ม บังให้แทนครับ คุ้นมากครับกวางตัวนี้ ไม่ตื่นคนเลยครับ อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่ง กว้างขวางครับนี่ร่มร่มรื่นนะครับนี่บ่ายโมงนะครับอากาศไม่ร้อนเลยครับต้นไม้เยอะต้นไม้ใหญ่ก็เยอะ พอเดินไปสักพักนะครับก็เจอ แพะ กับแกะนะครับข้อแตกต่างนะครับแพะตัวสีขาวเห็นไหมครับขนมันจะเรียบน้องๆส่วน ส่วนแกะเห็นไหมขนมันจะหยิกหยิกตัวสีน้ำตาลนะครับ น้องแก้มอย่าน้องแก้มอย่าอย่าปีนลูก ไม่กลัวนะครับสำหรับน้องแก้ม เอา น้องแก้ม ระวังลูก ผู้ปกครอง ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดนะครับ ระวังลูกอ่า นี่แพะกับแกะนะครับ สนุกนะครับสำหรับวันนี้น้องแก้ม มุมถ่ายรูปเพียบครับมุมถ่ายรูปเพียบ เช็คแชะ นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ ห่าน เกิดลูกมากี่ตัวครับน้องๆ หนึ่งสองสามสี่ ตรงนี้เป็นจุดรับ เบอร์โต๊ะนะครับรับออเดอร์แล้วก็ชำระเงินที่นี่เลยนะครับพอเราได้เบอร์โต๊ะเราก็เลือกนั่งได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับเดี๋ยวพี่ๆเขาจะเอาของไปเสิร์ฟห้องน้ำครับแยกชายหญิง สะอาดสะอ้านนะครับ นี่อาหารกินเล่นนะครับโตเกียวในตำนานสี่ชิ้นหกสิบเก้าบาทครับส่วนน้ำแก้วละสี่สิบบาทนะครับ มีลูกชิ้นทอด เราก็มานั่งที่โต๊ะนะครับได้เบอร์โต๊ะแล้วก็มานั่งเลยนะครับโต๊ะที่ สิบสี่ครับพี่ๆเขาจะเอาเครื่องดื่มเอาอาหารมาเสิร์ฟนะครับวันนี้น้องแก้มทานน้ำส้มคั้นนะครับน้ำส้มคั้นนี่แก้วห้าสิบนะครับ ส่วนพวกชากาแฟนี่แก้วสี่สิบบาทนะครับ หิวน้ำครับหิวน้ำ กำลังหิว อร่อยไหมลูก ไม่พูดเลย นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับร่มรื่นครับ ด้านด้านขวามือนี่เป็นห้องแอร์นะครับมีกล้องวงจรปิดทุกทุกจุดครับดูแลความปลอดภัยให้น้องๆ มีอาหารตามสั่งขายด้วยนะครับราคาก็ไม่ได้มีชาร์จมีอะไรเลยนะครับราคาปกตินะครับ บรรยากาศดีครับ เอา น้องแก้ม ให้อาหารแพะกับแกะอีกแล้วครับ นู่นเห็นไหมครับไกลๆนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้วันเสาร์ค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับลูกค้า เมื่อชำระเงินเสร็จนะครับ ก็เดินทางกลับ นี่ขาออกไปนะครับ ก็จะเจอพระเอกของงานอีกแล้วครับ กินทั้งวันเลยครับพระเอกตัวนี้ เจ้ากวางเขาสวยครับเขาสวยมาก เห็นไหมครับพี่ๆก็ใส่ชุดฟอร์มสีน้ำตาลแนะนำลูกค้าอยู่ตลอดครับ โอเคเลยครับ อาหารไม่มีบวกเพิ่ม พนักงานบริการประทับใจนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ก้อง-สตูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ